เงินไอเทนนะลูก
โอ้ยเงินในเกะ
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยจ่อยจ่อยเฮ้ย
ศูนย์ละมนตอนนี้กำลังจะกินข้าวค่ะสวัสดีครับ
แม่มาเด้อ
น้องเท็นก็ตัดผมเตรียมกลับสุรินทร์แล้ว
โน
พระเจ้าพระเจ้า
กลับเดือนหน้า
ตัดภาพมาหาเมนูดีกว่าพี่น้องปองปายเลย
เข้ม
คั่วแมงขนุน
เข้มมาก
ปิ้งตับงัว
ไม่ปิดประตูด้วย
แกงเห็ดขอน แก้วปลาร้าบองมาจากสุรินทร์
จานแตก
ปลาร้าบองมาจากสุรินทร์งัวนี่อยู่หึงว่ะ น้องเท็นก็ตัดผมแล้วน้องเท็นกันนะ เตรียมกลับสุรินทร์เหลาแล้ว มาอยู่หึง ไม่มีเงินค่ารถแล้วเหลา ลุงก็คือบ่ไปตัดผมลุงกับมัน
ผมว่าจะซักผ้าไปให้ก็ได้
ขอบใจอันประมาณละลายเด้อสำหรับหน่อไม้บงหน่อไม้ไหลเนาะ
พระเจ้าพระเจ้าเนี่ย
ไปไปให้บะหมี่โถจานหนึ่งน้ำ
อันนี้บ่งพระเจ้าเหี่ยว
งามคือยังนี่น่ะ หมดจอมกินข้าวนำกันด้วยพี่น้องปองปลายเนาะ
มากอะไรเงี้ย
มาดามยกมาลูก พี่น้องเลยตัดผมอยู่แล้วนะ15 บาทหนึ่งน้องเท็นนะ
ที่ผ่านตีนี่
เอาสิพัน
ตัดเดือนหนึ่งสามเถื่อพู กินข้าวนำกันเลยพี่น้องเอ้ย
งั้นลองเทียบไปเอาขาวเอาอย่างหนึ่ง
ลงมานั่งหนูจะกินอันไหน
เสร็จโจรแน่
กินได้ยังอันนั้นเมี่ยงนั่นน่ะ
อ้าว
กินแล้ว
กินหมดไหมล่ะ อ๋อ ก็มีหัวกิ้งเหลดบ้านเฮา
มีข่าวพี่น้อง
อาจารย์ทำสิ
ยักเข้ามายักเข้ามามันเด็กหัวกินอยู่ไหนผมเอาของออกมา
หอน
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
มันเด็กเข้า
อีแม่กินข้าวแม่
อันนี้เฮดคอนเท่านะ
โน่ โน่กินข้าว
บ่
มา
อันนี้บ่เฮดคอนเท่า
อัน แล้วก็พอบอกเทศมันเอาอันมาใส่ในดอกไม้เด้ ออกซองก่อนก็ได้เก็บมานำ
อืมอืม
มีประโยชน์โอเคได้นะ
ได้กินแล้วทุกคน
นางจะกินข้าวนี้
ตอนแรกทิ้งไปแล้วนะ
เท่าไหร่
เสียดาย นั่งโน่นที่ยกเอาจอกล่องกันนะ ใช่อัน
ออกหลายๆเด้อจังสิได้ขาย เอาทุนคืน2 ล้านกว่าผู้
โหด นี่ก็ลงทุนหลายกว่าเฮ็ดอันนางผ้า
เอาไปผู้ดู
เฮ็ดนางผ้านะเจตันมาให้ก้อนละ6 บาทมันวะ กันเองนางวะ
ฮอด
จ๊ะ
ยังไงในชานมเข้าไปในโรงเห็ดเนี่ย
บอก <laughs> มันสิเข้าไปขายเฮ็ดบ่จักแหละ ห้องหายังอีกแล้วเนาะ
มันฮอด
นั่นรถ
เดี๋ยวมา
มันหอดเลยเขับไปหานอน
อย่างนี้ลูก
มะม่วงปุ้มอยู่ในกระสอบเลยกินหน่อย ม่วงปุ้มนะซุกบ่ได้นะฮะ ถึกมานะพี่ลุง เราบอกมีขึ้นนี่ลงแล้ว
มาอีกมามา
อันนี้นางไปอันนั้นบ่ นางไปเยี่ยมคืนบ่
กินน้อยเอามา
โอเค
เมื่อไหร่จุ๊บเจ้าจะไปเยี่ยงลุงเทน จุ๊บเจ้า
ไม่รู้แต่ที่จะพาไปไหนไปทางไหน
ไปสู่พลอยเมยเยื่องโลด
แล้วใครมาเยอะ นั่นนะ
เมื่อนั้นแม่เมยไปเยื่องข้าวเดียวนั่นนะว่าลงเงิน
เฮ้ยบอกเขาห้องพ่อหน้าที่ออกมาหาพ่อเลย
บอก
อร่อยเหรอ
ครับ
เมื่อนั้นแม่เมยเราไปเยื่องกันแล้วว่าพอได้ใส่จังหันแล้วว่าข้าวเดียวนะ มือมอน้ำเหลืองนะ
ไม่ได้
อร่อย
อร่อยเหรอ
ลองกินดู
พอแล้วก็ได้กินแมงขนุนใหญ่ก่อนกักมันยังไข่เนาะลุง
มันออกอะไรไปเงี้ยเมื่อคืนนี่
แมงขนุนใหญ่นะ เฮ้ยนายกับทุมมา
บริซื้อเดียวแย่ไปเนี่ย ไปหาจับ
โตไปเยี่ยงเท่าไหร่
ดอนนี่
นายเขาทุมมาบ่
บริหอดนะในหัวเทียง
กินข้าวเด้อครู ไปหาคุดดีกว่าลุงไปสู่ลุงหาคุด
พวกเนี่ยเจ้าจะหูว่าแล้วแข่งขับไปเงียง
เออ
ของใครเงียงอะไรเด้
ข้าวบ่ทันหูดอกนี่นะ ถามลุงไส้ว่าบรรณาการออกแล้วบ่ลุง
จ้ะ
จักลาว่า
ยิ้มดู
ต้องเห็นแล้ว
ถ้ามันแห้งมาอีกรอบหนึ่งนะ ได้กินแมงขนุนแล้วเราไป ลุงเราไปขุดบ้านเราเดือนไหนวะ สุรินทร์นะ
แมงขนุนหน่อยมันจะ ทำนา
ฮะ
ทำนาเสร็จทำนาเสร็จอ๋อ
บอก
อืม
มันคือออกคนละเดือนวะ เล่าผัดพฤษภาเนาะ
ต่อไปข้าวกำลังเขียวนะกำลังออกนั่นแล้ว
น้องมันอาซิมีไวแก่เลยมันไม่มีจำ
คุณพ่อคุณแม่จะมาเดือนหก
พฤษภาเรากำลังไป
เดือนหกก็อ้าวแม่ต้นนี้บ่เดือนหกล่ะ
พฤษภาเรากำลังไปหา
เดือนหกได้พ่อแม่ตอนนี้นะ
พฤษภาเรากำลังไปหาเห็ดเผาะอยู่เลย
เดือนหน้า
ใช่เรื่องในพฤษภามาฮอดเป็นเมษาอยู่
หรือว่าเดือนหกมันในปฏิทินบ่
มิถุนา20กว่า
พฤษภา
วันที่ 10วันเพิ่นเขียนว่าวันที่หก
บ่เห็น
เอ้ยเดือนหกวันที่29แล้วว่ะ
พฤษภา
เพิ่นสิมาทั้งพ่อทั้งแม่
ดำนาพอดี
อีพ่ออีแม่สิมาเบิ่งลูกดำไห้ดำหน้าบ่ แนวกินก็สิบ่อึดมาได้เนาะเฮ็ด มาหน้าน้ำหน้าล่ะอีแม่เอ้ยมันจังสิบ่ฮ้อนเนาะ
นั่นนั่นแมงกินูน
เอาใจอีก อย่าเสียค้างแน่นะ ดู
ความอ้วนเพิ่นน่ะใส่ส่งได้แล้วก็จะแตกเบิด อ้วน
แล้วนั่นก็จะปีแล้วนะ
เป็นบ้ายิ่ง
อืม
ยังว่ามันว่ามันคือ
ว่า
ยังมันจะเจ็บผี
เข้าการบอก
อะไร
อืม กระแหลกันทันเนี่ย
ทำงานเหรอ
อืม
อยู่ไทยตัดผมมา40 บาทใช่ไหม ยายพรา
อืม40ยี่สิบ30
แต่ถ้ายายจิ๋วก็20
20
ใช่ไอ้แกมมันชอบยายจิ๋ว
ผู้ใหญ่ อืม
ผู้ใหญ่60
ใหญ่ 60
นะเฮ้ยเฮ็ดคอนนั่นนี่เฮ้ย
ครั้งแรกบ่ได้แกงเห็ดขอนเฮานะ
อืม เฮ็ดนางฟ้าถิ่มก่อนเฮ็ดนางฟ้าแล้วก็เอาเฮ็ดก่อนเฮ็ดคอนกับไปหดน้ำออกต่อ
ไปไหนคะ ไปไหนน้ำ
เพราะอากาศมันร้อนมันเลยออก
กินน้ำกินข้าวเสร็จประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วก็กินนมต่อเด้อนมน่ะกินให้มันเบิดได้
ลืมว่ามีผักทางซ้าย เข้าไปเบิ่งในสวนผักงามงามกูอยู่ตลาด
โอ้ยบักหลายๆหนึ่ง
บอกเลยว่าเขาซื้อมาว่าซื้อมาของเราก็เยอะแยะนะกำลังเขียวที่ใส่ปุ๋ยมานะ
ใส่ขี้งัว
กำลังสวย อืม
คันมีอะบ่ได้กินดอก
ผักบงอะนะผักบงเฮาก็ยังเต็มอันอยู่
ยังบ่มีแล้ว
อืมโตโน่เก็บไปผัดรอบหนึ่งเลยนะเขาบอกแซ่บเขาบอกแซ่บ
บ่ ผักบุ้งเหรอ
อืม
เย็นมาทำ
อืม
หากระแสมื้อเช้านี่เฮ้ย
อืม
เอาขาวบ่
ข้าวไหมลูก
อิ่มแล้วบ่
บอกกับข้าวไม่อร่อยนะบอก
ผัดทอดเป็นมันจะเป็นมันใช่
ให้มันจ่อยอย่าให้มันกินน้ำมันลายมันอยู่ลาวนี่นั่นแหละให้มันกินเจ็บ อยู่กับย่าน่ะสั่งกินสั่งกิน ฮะ
อะไรย่าง ปลาดุกย่าง
ทอดผัด
ทอดผัด
ปลาดุกย่างถ้าเต็มสั่ง
เบาหวานอันดับหนึ่ง
แล้วมันมานำอาหารนะ เดี๋ยวนี้
มันมานำอาหารแล้วก็เครื่องปรุง
เราไม่ได้เกี่ยว
อันโลกอันหลักๆก็มานำอาหารนั่นล่ะ
อือฮึ น้ำฝ้ายได้นะ
วาย
นี่ เอาละคะ
มันยาว
เลือไม่จะคอนให้
หมุนขึ้นมาข้างบนเออหมุนขึ้นมาข้างบนเออไปไป
โทรศัพท์พี่แก้มพังหมดน้องน้ำ นี่ยังไง
น่าจะพังหรือมั้ง
บ่ได้โทรหาเขาเลยตั้งแต่มา
อืม โทรล่าสุดก็ตอนที่มี
<laughs>
งานบุญบ้านเราข้างบนนะ
บ่
ใช่
น้องน้ำเราอยากเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยแต่น้องเทนยังบ่ทันได้อยากเมื่อ
งั้นอยากไปเรียนแล้ว
โอ้ยบ่มีบ่อนไข่คักเนาะ มึงแหละ ไข่บ่สุทีบแต่ตัวนี้บ่ได้ฮู้จักทีบ
โอเคใช่รถใช่
ไปกินเอาตัวไปไว้ซะเฮือนอันไข่อยู่เทิงนะ
โง่เข่าเข้าเที่ย
เขาว่ามันบ่ฮ้บ่ภาพครับ
เออ น่าเยื่อย
กินหนึ่งเบิด
บ่อันต้องให้มันอยู่จักมื้อสองมื้อแล้วก็จมเขาเบิดอันนั้นมัน
โจมกลางคืนเยื่อย
อันนั้นก็เอาไปเฮ็ดทางให้มื้อนั้นเพิ่นเอาไปเข้า ไม่ได้ไป
มันห่างนะบัดนี้
มันยังมันหามาพักของ
ห้างไก่
กลางคืน
เก่า
ห้างน้ำ
ไปไหว้บอนเก่าอยู่แหละ
มาดามมันมาดามขึ้นเฮือนเอาน้ำมาปกเด้อ
มึงก็บ่ไปตั้งทางกระซ่ามึงก็เอาไปใส่ห้างตัวนั้น
ปล่อยมันไป
มันก็บ่นั่น
แต่ตามแต่ห้างก็ตั้งมื้อนั้นละเนี่ย
แต่ตั้งทั้งกับซ้ำแล้วตื่นมาแล้วมันตกเบิด ซ้ำตกอยู่หลุมครับ
หาแนวมาปกเด้อข้าวสารนี่
ตั้งอยู่พื้นตั้งอยู่พื้น
ข้าวเปลือกนั่นเด้อเด้อ หนกจอจนสิเบิด
สามนะ
ข้าวอันข้าวเปลือกนะไว้กินยามดำนาพอบักเทนมาอีกนะ
ไก่
บ่ต้องซื้อค่ะ
ไก่เขาไปเจาะ
มันเข้าได้ใส่
นก
นก
เอาแล้วซุ่มนี่ก็ไปใส่ขาบูซ่า
นกราง
ยังมันซ่าบ่ปิดประตู
เอาลงมาได้ กระดังดึงขึ้นยังจน เยี่ยมหาท้อง
เล็กนะ
เอามา
ประตูเล็กนี่
ผ่านะได้ใส่ผ่าตั้งที่เคยปิดได้ใส่อยู่ใส่เอามาปิดเด้อ
หนัก
อะไร
บ่แล้วเราซื้อเขาแม่นบ่ ก็ หาโลนะพอสามมื้อ
อาจารย์จะปีมันขาดแล้ว
หุงนะ
ยังอยู่คอกแล้วครับ
หามาใส่แล้วเสียดายอะ เรือจักเรือจักเรือหาสอบบ่เขาจ้าง อันนี้ก็บ่แม่นไก่เฮาบ่นี่นะ นี่
อืมครับ
เทิกซองเทิกนี่นะ
ก็หมดแล้วแหละ
นี่ไก่เห่า
ซองโตแหละคือไปนอนอยู่เทิงพุ่น
แกงมันโลดมันมักนอนไก่นะ หัวซิงไส้น่ะก็ปลูกกี่ก็สี่ก้อนแล้วมันก็ไปเขี่ยบัดนี้ก้อนไม้มันก็เขี่ยมื้อเช้านี่ ก้อนไม้สี่ก้อนนะลุง
อืมมันแห้งไวไหมเห็นบอกมันเคลียร์ออก
ยามหน้าเนี่ยออกหน่อใหญ่แล้วหั่นน่ะสิบอกให้
ก็แจ้ลงไป
ห้องหาหยังกว่านี้น่ะบ่
ว่า หาแม่
เฒ่านี่ยังห้องหาแม่อยู่
แม่หาย
โน่เราบ่ได้ทันได้กินข้าวเลย
อืม
ลาเลยเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
มันให้มันไปกินโรงทานพุ่น
ของกินมันยังบ่กิน